สวัสดีเพื่อนๆโซเชียลแคมนะครับจะบอกว่าเมื่อคืนเมื่อวานมีปัญหากันมากเลยโดนจับคดีทะเลาะวิวาทอยู่สน.บาง ยี่ขัน แต่พอดีว่าคุณพี่แอลโอรสนะครับเขาโดนยิงใช่ไหมครับ เออแล้วก็คือแบบว่าภรรยาคุณพี่แอล ก็ มาบอกว่า เพื่อนอาร์มเป็นคนยิงแต่พอดีผมผมอยู่บนสน.โดนจับมันอยู่ เออเข้าใจไหมครับคือเราจะใส่ร้ายจะใช้วิธีให้ผมติดคุกอ่ะเออ ใช่ป่ะ แล้วก็แบบว่ายังไงอ่ะ ไม่เฟี้ยวอ่ะวิธีนี้มันไม่เฟี้ยวอ่ะเออ ใช่ป่ะ เออแล้วขอโทษแล้วเดี๋ยวแจ้งความกลับบอกด้วยว่าเดี๋ยวแจ้งความกลับ ข้อหาแจ้งความเท็จเข้าใจป่ะ แล้วพอดีว่า ลูกพี่ใหญ่อะโทรมาขู่อ่ะ ผมเป็นเด็กผมเคยให้ความเคารพนับถือมาตลอดอย่างเงี้ยใช่ป่ะมาสั่งเก็บผมเก็บผมอะไรเงี้ย ผมว่าตัวตัวผมสู้พี่ไม่ได้หรอกเออแต่อย่าใช้วิธีรอบกัดกูไม่เอาแล้วผิดกฎหมายกูไม่เอาแล้วกูไม่อยากติดคุกเข้าใจป่ะกูอยากอยู่ของกูเฉยๆเพราะกูแก๊งขนมหวานตอนเนี้ยใช่ป่ะไม่ใช่เด็กของพวกมึงแล้วต่อยตัวตัวกูสู้มึงไม่ได้แต่กูสู้ขอต่อยตัวตัวต่อยหน้าโรงพักก็ได้มึงต่อยกับกูอ่ะ